ตัวไหนอยครับ
สวัสดีครับผมเพชรสีคิ้ว ก.กัมปนาทครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามเจ็ดครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ยังไม่ทันได้สอบ
ยังไม่สอบนะก็น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
เอ่อสองสามโลครับ
สองสามโลนะ เราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่ ก.กัมปนาทครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีคะนองศึกศรีณรงค์แล้วก็พวกพี่ๆครับ
ครับผมวันนี้เราเจอกับใครอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ก็เปลี่ยนผู้ชกนะ
เป็นผู้ชกครับ
น่าจะอ่า น่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรา
ครับ
เออ แต่น้ำหนักคล้ายๆเดิมไหม
น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นมาเยอะ
ตอนแรกตอนแรกเราชกร้อยเท่าไหร่
อยู่ชกอยู่ร้อยสามสี่ครับ
อ่าสามสี่สามห้านะ
ตอนนี้
วันนี้ก็ขยับมาเป็นสามเจ็ด
ครับ
ก็น่าจะสบายนะน้ำหนักนี้ได้คุมไหมเนี่ย
สบายครับ คุมนิดหน่อยครับ
คุมนิดหน่อยนะครับผมแล้วเราวางเกมวางแผนไงเจอมวยบู๊มวยลุยแบบนี้
ก็ต้องดักเก็บอาวุธอะครับ ต้องดักอาวุธเขาครับ
อ่า คิดว่าความเป็นมวยเอาอยู่นะ
เอาอยู่ครับ
นะล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ
ชกอืมไปไปชกสามยกครับ
อ่า เป็นไง
ชนะชนะน็อกครับ
ชนะใครมา
จำจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้น็อกยังไง
อยู่ แทงแทงเข่าครับ
แทงเข่าเอ้ยโอ้โห
เข้าหน้า
ใช่เหรอ กดตีเลยเหรอเฮ้ยแสดงว่าวันนี้ถ้าเขาเดินคออ่อนนี่เสร็จไหม
ครับ เสร็จครับ
เออ แล้วยิ่งน้ำหนัก กินอิ่มนอนหลับงี้เป็นไง
สบายครับ
แต่ว่า <laughs> ชอบเลย
ใช่ครับ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าหกสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ขวาครับ
อ่า ถนัดในหรือนอก
ได้หมดครับ
ได้หมดเลยนะเราสูงร้อย
เจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
หลายหลายไฟต์ครับ เป็นร้อยแล้วครับ
หลายร้อยนะ ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ อ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่อชื่อ
ឈ្មោះអី
អឺផាន់សផាត
ตาสะพานอ่า
ครับ
ค่าย
ក្លឹបណា
នៅ
ផាន់សផាឆរតនឆ័យ
อ่า
នៅក្លឹបឆរតន ឆ័យ
ชอรัตนชัยนะ วันนี้
ស៊ូ ពើហ្វៃ
ชกพิก ชก
ហាហាស៊ូហ្វៃ
อ่า ชก อ่า ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ วันนี้ น้ำหนักเท่าไหร่
វាយគីឡូម៉ាន
វាយគីឡូ62កន្លះ
อ่าร้อยสามสิบแปดอ่า ได้ช่างยัง ได้ลองทดสอบยัง
គឺថាម៉េចទៅ
ក៏បានថ្លឹងសាកមើលនៅ
បានថ្លឹងហើយមិញគ្រប់ ហើយ
อ่าเป็นไง ผ่านไหม
គ្រប់
ผ่านนะ ผ่านนะนะ เราเคยเจอคู่ชกไหม
ឃើញធ្លាប់វាយមួយគាត់អត់
អត់អត់ដែលធ្លាប់វាយហង
อืม เคยไหมไม่
ដែលធ្លាប់
អត់ដែរ
ไม่เคยนะ อ่ะ เราอายุเท่าไหร่ครับ อายุ
អាយុប៉ុន្មានដែរ
អាយុ24
เอ่อเท่าไหร่นะ
24
ยี่สิบสี่ปี อ่า คนกัมพูชา
ครับ
ไปปล่อยประมาณกิโล
គីឡូប្រឡែងបាន
គីឡូប្រឡែង65
อ่า
65
หกสิบห้า อ่า สไตล์อะไร สไตล์ชกอะไร
គេថាម៉េច
វាយ style វាយមកអីមក
style វាយ
មកមកប៊ូ
บูบูนะ เราสูงร้อย
កម្ពស់ប៉ុន្មាន
ពោះ1ម៉ែត្រ67
อ่าร้อยหกแปดนะ <laughs> เราชกมวยไทยมากี่ไฟต์
បើ ធ្លាប់ វាយបានមួយដងយ៉ាង
ชก ชก
វាយបានច្រើនណាស់អត់ចាំចូលវ៉ាក់
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
ជិត 100
ឡៃ លយខែ
ประมาณร้อยเลยอ๋อเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยแฟนคลับเชียร์วันนี้หน่อย
ទៅថាម៉េចបង
ជួយនេះប្រាប់បងប្អូនឲ្យជួយគ្រប់គ្រងយើង។
បាទអឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនជួយគាំទ្រខ្ញុំបាទផាន់សុផាតទាំងអស់គ្នាបាទ
อ่า โอเค
អូខេ។
โอเค